ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนถ้าท่านร้อนต้องมาให้เราช่วยที่ช่องเย็นอำเภอคลองลานกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
ช่องใดไหนจะสู้ช่องเย็น
ช่องเย็น
ร้อนจะตายอยู่แล้ว จะแจ้วไปรบร้อนที่ไหนกันนี่พอหนาวกลาย
เย็นยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ช่องเย็นเป็นจุดชมวิวชมนกเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแม่วงมีพื้นที่มากกว่า ห้าแสน ไร่บริเวณช่องเย็นตั้งอยู่ที่รอยต่อระหว่างอำเภอคลองลานของกำแพงเพชรกับอำเภออุ้งผางจังหวัดตาก
เย็นจริงครับเย็นจริงช่องเย็นเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแม่วงสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เมตรเป็นช่องลมที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาพื้นที่ป่าสมบูรณ์ลมพัดผ่านจะพัดอากาศบริสุทธิ์ผ่านช่องตรงนี้
อุณหภูมิทั้งปีเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสแต่ถ้าหน้าหนาวจะลดลงเป็นเลขตัวเดียว
แต่ละปีในอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณสักยี่สิบองศา
คนที่กำลังร้อนรนอยู่ณเวลานี้ถ้าอยากจะได้ความเย็นให้ไปที่นี่เลย
ไปที่ช่องเย็นเลยครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาป่าช่องเย็นจะกลายเป็นช่องอุ่นในอนาคตครับ
นักท่องเที่ยวมักจะขึ้นมากางเต็นท์นอนเนื่องจากอากาศดีโดยเฉพาะคำว่าร้อนไม่มีอาบน้ำก็เหมือนอาบน้ำแข็งมาช่องเย็นหน้าร้อน สิบห้าถึงสิบแปด องศานอนค้างคืนได้ข้างล่างโคตรร้อนข้างบนโคตรเย็น
ข้างล่าง
ร้อน
ข้างบน
เย็น
ต้องมาที่นี่
ช่องเย็น
ช่องเย็น สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้าท่านร้อนควรมานอนที่นี่ช่องเย็นขอรับ
เรื่องนี้ฟังไว้ยอด
ทิปดีว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ยอด
เยี่ยม
ป่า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 ของไทยเคยรู้วิไลกับลดลงไปมากจ้า จึงเชิญชาวไทยตระหนักในอุราปลูกสร้างปอป่าให้กลับมาไวไว ข่าวดีๆกับพี่คำรณช่องเย็นช่วยลบล้างความร้อนให้มลายลงจนไม่เหลือหลอที่อุทยานแห่งชาติแม่วงอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้ ป่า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 ของไทยเคยรู้วิไลกับลดลงไป